หมายสูงค่ะขบวนที่ผ่าน
ไลฟ์สดเหรอคะ ทดลองดูครับ
อ๋อทดลอง
ขบวนของกระทงใหญ่ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 2 ประมาณ2รูปแบบของกระทงใหญ่ในปีนั้นได้จัดทำขึ้นเพื่อสื่อความหมายพระธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดถ่ายเนาะ นะคะ
ซึ่งเปรียบเสมือนสายน้ำทิพย์
ลอง
ลองค่ะลองค่ะเชิญค่ะ
ที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของพระพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
อ๋อเชิญครับเชิญ
ทางหาที่ได้น้ำหมด
มือกล้องเขาดีจริง
กว่าสู่หนทางแห่งความสงบสุขร่มเย็นเป็นสายน้ำทิพย์ที่ไหลมาจากเปรียบเสมือนไหลลงมาสู่แม่น้ำบนพื้นพิภพเพื่อหล่อเลี้ยงทุกชีวิตทั้งเหล่ามนุษย์เหล่า
เออ
ๆลองดู
สรรพสัตว์รวมถึงทิศทางแห่งน้ำ ทางไหลที่น้ำอาศัยน้ำทิพย์ที่หล่อเลี้ยงท้องเป็นจนเกิดความเจริญงอกงาม ดังนั้น
ท่านลอง
การรับเอาพระธรรมคำสอน
อ่า
ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับโอเคมา
มาใจในการดำเนินชีวิตจนเกิดความเจริญอย่าง
พักไว้ก่อน
เอาพักไว้ก่อน
สติปัญญา จนถึงที่สุดก็คือความพ้นทุกข์ของมนุษยชาติ
พอดีพอดีเลย
ขบวนแห่ก็ยังประกอบ
ลูกสาวยิ้มหน่อยลูก
กลอง ตุงไทยล้านนา กลองประทีปโคมไฟ
อ่า
พอค่ะเชิญค่ะ
นางรำ ระบำฟ้อน ต่างๆ ซึ่งแสดงออกถึงแรงศรัทธาพลังศรัทธาในฟังพระธรรมคำสอน
ว้า ว ยิ้มแล้วสวยลูกต้องยิ้มเยอะ
จึงสามารถนำใจในทางในการกระทำกิจกรรมใดๆ
มีกันทุกเพจครับ
ก็ติดเข้ามาเกิดความสำเร็จรุ่งเรือง
มีทุกสำนัก
ปีหน้าเสมอ
ไลฟ์สดเต็ม
ค่ะ
ๆว่ายน้ำเนี่ย พอหรือยังอ่ะ
ไปยัง
โอมิโชตมหาพระ
อ้าวได้เวลา โมฟแล้วมั้ง
น้ำลามาเกิดในที่นี้
11%
หมู่เดียวและ
อันนี้แสดงนะคะ
โอเค
ก็แสดง
แสดง
และ
ไงเอาไปจะรอแสดง
ประชานุเคราะห์ 21จังหวัดแม่ฮ่องสอนและ
มันที่จริงมัน
นา
ควรแต่ 6 โมงแล้ว
แต่เป็นว่าอีหลี
6:30มาได้ค่ะเจ้าบ้านก็กำลัง
มีเป็นว่า ได้เจ้าถึงซอท้ายกันโซกันต่อ
เนี่ยค่ะเนี่ยสวน เลิกมา